สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสาน ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ค่ำค่ะ แม่ค่ำเพิ่นฝันงวดเบิ่งหันเนาะค่ะงวดเบิ่งหัน เข้าเต็มเต็มๆค่ะสี่สี่เพิ่นฝันว่ากระดาษ สี่เหลี่ยมค่ะ พื้ออกพื้อเขาอยู่กลางอากาศ เพิ่นก็เห็นสี่สี่ค่ะ ก็ออกของเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันอีกค่ะ ฝันว่ากระดาษพื้อเขาพื้อออก คือเก่าค่ะ แม่ค่ำสิให้โชคให้ลาบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวไรค่ะ กลับไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ค่ำกันเนาะค่ะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาบตัวไรค่ะ ไปฟังไปเบิ่งนำกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
คุณป้า
สวัสดีค่ะคุณป้า
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพารักษา
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตาม เรื่องราวความฝันของคุณป้าคำเนาะค่ะป้าคำนี่เพิ่นก็เป็นคนที่ให้หวยแม่นค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็46ค่ะท่านผู้ชมแตกค่ะท่านผู้ชม4644แตกค่ะท่านผู้ชม บนล่างค่ะแสนแตกถือกันเบิดบ้านค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ มาติดตามป้าคำหลายรอบแล้วค่ะท่านผู้ชม มาหาเพิ่นหลายเทื่อแล้วป้าคำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันค่ะท่านผู้ชม มารอบนี้โชคดีค่ะท่านผู้ชมป้าคำเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะป้าคำฝันว่าจั่งใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันแบบเก่านั่นล่ะสองหกห้านี่มันมันไหลลงมาเลยนะ
ค่ะ
ไหลลงมาแต่ไส
เป็นโตไหลลงมาเลย
ไหลลงมา ไหลลงมาน้ำกระดาษ ไหลลงมาแบบแบบเก่าแบบที่ให้ซีซีนั่นล่ะ
อ๋อ แบบเก่า
ห้า
อืม
ไหลลงมาแบบเก่ามันมาแบบเก่า
ค่ะ เพิ่นก็ปลิวลงมาแต่เทิงฟ้าพู้นบ่ค่ะ
ปลิวลงมาปลิวขึ้นปลิวลงปลิวขึ้นปลิวลง
อ๋อ ว่อนอยู่
เออเพิ่นก็สิสิไปสิมาสิไปสิมาเพิ่นก็แบบหมุนให้เห็นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าบ่ได้จับได้บายแม่นบ่คะป้า
บ่บ่ได้จับผ่านหน้าซื่อๆ
อื
ผ่านหน้าซื่อๆก็จำได้อยู่
ม อืม เป็นกระดาษสีขาวคือเก่าบ่ค่ะ
กระดาษสีขาวคือเก่า
อืม ค่ะ
ตัวเลขนี่สีอิหยังคะคุณป้า
ตัวเลขก็สีสีขาว
สี
สีขาวแบบว่ามันมันมันเขาเอาลิขิตใส่น่ะนะลิขิตเขียน
อืมค่ะ
เขาสิถมเขาก็บ่ถม
เหมือนเอาลิขิตเขียน
ค่ะ
มันก็
เลขล่างนี่เด้ใส่มันแม่นเลย
เอาเลขล่างอันล่ะไม่ใช่เลขล่างแล้วมันหมุนขึ้นหมุนลงมันสิขึ้นไปมันบ่ขึ้น
ค่ะ แม่นมัน เพราะว่ามันหมุนขึ้นหมุนลง
มันหมุนลงแบบเก่า
ค่ะ
ค่ะ
มันหมุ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 นเจินเจินมาเจินอันนี้บัดนี้เพิ่นก็ก็อันนี้ก็หายวับขึ้นไปเลย
อ๋อ ค่ะ มันหมุนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อยู่อากาศ
หัวอากาศนี่ล่ะผ่านผ่านหน้าผ่านขึ้นผ่านลงผ่านขึ้นผ่านลง
ค่ะ แต่ว่าบ่ บ่ตกลงดินเนาะ
บ่บ่ตก
ค่ะบ่ได้ตกลงดิน
แต่ว่าลงต่ำ
ค่ะ แต่ว่า
ลงต่ำแต่ว่าบ่ฮอดดิน
แต่ลงต่ำ
บ่ฮอดดิน
บ่ได้จับได้บาย
ค่ะ
บ่ได้จับเที่ยวก่อนก็บ่ได้จับเที่ยวซี่ซี่ก็บ่ได้จับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวซี่ซี่นี่เว่นขึ้นสูงบ่
วนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงแบบเก่า
แบบ
อืม
ซ้ำเก่า
เก่า
ระดับเก่า
ระดับเก่า
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าเลขนี่ก็สิอยู่ใน
เป็นคือจังเขาเอาลิขิตลบนี่บ่แบบนั้นบ่แนวเขียนนั่น
คือเอาเขาเอาลิขิตลบแล้วเขาก็เขียนใหม่นะ
อ๋อ มันก็สิเป็นรอยเนาะ
อืมมันเป็นล่าง
เออ เป็นลาง ๆ เป็นรอยลาง ๆ ค่ะ
งวดงวดมันหันก็บ่เห็นเป็นตูเนาะงวดนี้เห็น
บ้าน
ๆเห็นตีก็บ่ให้เจ้าซื่อ
เป็นตู
อ๋อ
ๆคอยบ่ให้เจ้าซื่อๆ
อืม
คอยก็
ค่ะ
ค่ะ
เห็นตีมันก็ห้าสี่สี่อันนี้ตัวนั้นมันสี่สี่ห้า
ค่ะ
รอบที่แล้วคุณป้าเพิ่นเห็นอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า
เพิ่นเว้าบ่เบิดเนาะ
เพิ่นเสี่ยงเนาะค่ะ เสี่ยงเพิ่นว่า
มันมันเสียงนี่ล่ะว่าเที่ยมันบ้านนี้มามันก็คือว่าจั่งตัวน่ะ
ค่ะ ค่ะคุณป้าเพิ่นเสี่ยง
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ให้เบิดเปลือกค่ะท่านผู้ชมรอบนี้บัดนี้ในความฝันนั้นมีคนอยู่บ่คะในในบริเวณนั้น
อยู่แต่เจ้าของอยู่แต่เจ้าของแบบเก่า
อ๋อ ค่ะ อยู่แต่ป้าคำคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
บริเวณที่เห็นกระดาษปลิวว่อนอยู่นั้น คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นที่ที่จะอยู่เรือนหรืออยู่ไสคะคุณป้า
ก็อยู่แถวแถวบริเวณบ่บ่อยู่ใกล้เรือน
ก็อยู่กลางเดิ่นเนาะ
บ่อยู่กลางเดินแบบแบบเก่าหมุนลงมาแบบเก่า
อืม แบบเก่าค่ะอยู่กลางเดิ่นแบบเก่าค่ะ
หมุนขึ้นหมุนลงหมุนขึ้นหมุนลง
รอบนี้ผีพ่อก็บ่เห็น
บ่แต่ว่ากระดาษตัวเก่า
หลวงพี่ก็บ่มา
ตัวกระดาษกระดาษตัวเก่า
อ๋อกระดาษตัวเก่า
อ๋อ ค่ะ กระดาษตัวเก่าเป็นสี่เหลี่ยมคือเก่าเนาะ ค่ะ แต่ว่าก็มีเลขอยู่ในหั้น
มันเลขอยู่ในหันที่คิดลบ
ค่ะ
เหมือนลบเลข
มันที่ลบตัวมันถือบ่ถูกนะ
เหมือน เหมือนลบเลขตัว
คิดว่า
อ๋อ
เก่าออกแล้วให้ตัวใหม่เนาะค่ะคุณป้าเนาะ
แม่นแม่น
ก็เป็นตัวสีขาว
อิหยังคือสิแตกดังแปดคนยังตื่นเด้อเสียง
เล็กหน่อยเพิ่นเล่นกันค่ะ ขอโทษขออภัย เล็กหน่อยเพิ่นก็เล่น
หลานมันดื้อหลานมันดื้อ
ค่ะ บัดนี้ในความฝันนั้นป้าเห็นเลขแล้วจั่งใดต่อคะ ไปจั่งใดมาจั่งใดต่อ
ก็ตื่นเลยติ
อืมจำ
พอหูเมื่อในฝันก็ลุกมานึ่งข้าวเลยตอนเช้าลุกเขานึ่งข้าว้ไปใส่บาตร
โอ ฝัน
ค่ะ
ฝันค่อนสิแจ้ง
ฟันขอนสิแจ้งเนาะ
ก่อนสิแจ้ง
ค่ะ
รู้เมื่อขึ้นมาแจ้งเนาะค่ะป้าเนาะ
อืม
ก็บ่แจ้งแต่ว่าตีสี่ตีห้านี่ก็ตื่นแล้ว
โอ
อืม ป้ระมาณ
นึ่ง
ค่ะ
นี้เนาะ
ข้าวนึ่งข้าวใส่บาตร
ค่ะ ค่ะ
กระดาษนี่ได้พับเข้าหากันอีกคือเก่าบ่คุณป้า
กระดาษแบบเก่าจังว่า
แบบเก่าทรงเก่าแบบ
อืม
เครื่องเก่า
เดียวกันเลย อื
ก็คือว่าใบเก่า
ม โอ
อ๋อคิดว่าใบ
คือว่าใบเก่าบ่ทัน
้
เก่า
หนี
พับเขาแล้วกับคือออกให้เบิ่ง
อ๋อ
คือออกมาเบิ่ง
อืม ค่ะ
พับเองคือเอง
โอ้
แง้มเข้าเปิดเปิดแง้มเข้าเปิด
อืม
เหมือน
เปิดให้เบิ่ง
เหมือนคนพับแล้วก็พือออกเปิดออกปิด
แม่น
เปิดปิด เปิดปิดอยู่จั่งซั้นน่ะ
เปิดปิดให้เบิ่ง
อื
อ๋อ ค่ะ
ม
แบบแบบเที่ยวก่อนนี่ล่ะเที่ยวก่อนก็ชี้ชี้ชี้นั่นเพิ่นก็พับออกพับเข้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เห็นเห็นเห็นตัวพระตอนเปิดออกก็แนมเห็น
เห็น
อืม
ก็ปิดเข้าก็เปิดออกก็ปิดเข้า
ค่ะ เป็นกระดาษใบเก่า
แต่ แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นสีขาว
กระดาษใบเก่า
แต่ว่ามีรอยลบ
สองอาจจะเป็นสี่ก็ได้เด้อสี่หกห้าก็ได้เด้อ
โอ้
ค่ะ
สี่หกห้า
อาจจะมีตัวเก่านำเด้อเพราะว่ามันกระดาษใบเก่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
แม่นค่ะ
อาจจะมี4ตัวเก่าเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเป็น
เห็นบ่อี
อืม
กระดาษใบเก่าเนาะ
นางว่า อีนางว่าตัวนั้นน่ะอีนางว่า อาจจะเป็นสิบสี่ก็ได้เนาะป้าคือจังว่าเนาะอื้อ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
บัดมันมาออกยามมื้อแลงของเขาเฮาน้อยเขาเจ้า
แม่น ค่ะ อืม
ค่ะท่านผู้ชม
ป้าเพิ่นก็มักซี่เขาอีกเนาะ
ก็
สี่คือคือเก่า
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกระดาษแผ่นเก่าเนาะคุณป้าเนาะ
อาจจะมีสี่ อืมกระดาษแผ่นเก่าๆแผ่นขาวแผ่นเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าหนังสือน่ะมันโตลบแล้วก็เขียนใหม่
ค่ะ
อายุป้าคำนี่เท่าใดน้อคุณป้าเผื่อ FC ถามเนาะ
หกสิบสอง
62เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
หกสิบสองหกสิบสี่หกสิบห้าเนาะอ่ะหกสิบห้าแม่นตัว
อายุของป้าคำ
ค่ะ 62
หกสิบสองพศเกิดกระทุนสี่
พศเกิด 04บ้านเลขที่ล่ะคุณป้า
ค่ะ
วันที่สามเก้า
อืมบ้านเลขที่39เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอยากทราบบ้านเลขที่หรือว่าอายุของป้าคำเนาะค่ะเนาะอายุ 62 ปีบ้านเลขที่39เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของป้าคำค่ะ เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งงวดก่อนนั่นเข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานๆกับตัวเลขของป้าคำเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณป้าคำค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขและการแนวทางให้ FC ทางบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำเพิ่นฝันเห็นกระดาษค่ะ สี่เหลี่ยม เลขอยู่ในกระดาษสี่เหลี่ยม แม่ค่ำเพิ่นฝันเห็นค่ะสองหกห้าสองหกห้าเพิ่นก็ว่า กระดาษสี่เหลี่ยมเพิ่นก็บ่ถิ่มสี่ค่ะ เพิ่นก็เอาสี่หกห้าค่ะ สี่หกห้าส่วนอายุของแม่ค่ำเนาะค่ะหกสิบสองปีค่ะ อายุของแม่ค่ำหกสิบสองปี วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีซ้ำนี้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ขอให้สุขๆมันหมานลำลำรวยๆ เฮ่งเฮ่งปังปังอายุมันขวัญยืน สวัสดีค่ะ